สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของป่าเตยนะคะ ช่องที่เป็นการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลค่ะ วันนี้ก็มี pick a card มาให้ทุกคนเล่นในหัวข้อที่ว่า เขากลับมาทำไม เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าใครบางคนนะคะเขากลับมาทำไมในชีวิตของเราค่ะ ก็ประมาณนั้นแหละ บางทีเราก็ดูไม่ออก เราก็อยากเข้าใจ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยที่กลับมาเนี่ยมันยังไงกันแน่ ก็เหมาะสำหรับคนที่เคยเป็นแฟนกันมาแล้วนะคะ เคยคบกันมาแล้ว แล้วอยู่ๆเขาก็แบบเวียนเวียนวนๆกลับมาไปไปนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปอะไรของเขาน่ะ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นหัวข้อนี้กันว่าเขากลับมาทำไม โอเคไหม และ ก็เป็นการเล่นแบบ general reading เป็นการอ่านแบบพลังงานโดยรวมนะคะอาจปิดตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย หากอยากฟังคำทำนายที่ตรงกับเรื่องราวของคุณแนะนำว่าทักเข้ามาดูส่วนตัวไพ่ยิปซีเป็นการดูแบบ timeless 3-6 เดือนนะคะ คุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ คุณมาฟังคลิปนี้เมื่อไหร่ก็คือช่วงเวลาที่คุณจะได้รับรู้ข้อความในคลิปนี้นั่นเอง วันนี้มีสัญลักษณ์มาให้ทุกคนเลือก 4 สัญลักษณ์นะคะ 1 2 3 4 ค่ะ ตามที่ขึ้นเลยนะคะงั้นก็ไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไพ่อะไรให้ทุกคนเลือกหรือเอาอะไรมาให้ทุกคน เลือกกันดีก็เลยนะคะ make เลยนะคะ make ค่ะ make คำหันขึ้นมาเลือกได้แล้วก็คลิกทำซ้ำด้านล่างเพื่อรับฟังคำทำนายของ รูปที่คุณเลือกได้เลย หวังว่าทุกคนจะ enjoy และมีความสุขกับทุกคำทำนายที่เตยอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกรูปที่1นะคะ มาดูกันว่าเขากลับมาทำไมในชีวิตของคุณ ย้ำนะคะว่าต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เคยมีกันและกันมาก่อน รู้จักกันมาก่อนนะคะ หรือเป็นอะไรที่เคยคุยกันเคยพูดคุยกันเนาะ แล้วสำหรับไพ่อันนี้นะคะ มันสับยากมากเลยนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าออกแบบมาให้มือใครสับนะคะ มือแม่หมอนี่สับไม่ไหวจริงๆ แต่ก็จะพยายามนะคะ เอามาใช้นะคะ ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว มันก็ต้องใช้ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าเขากลับมาทำไมสำหรับคนที่เลือกรูปที่1 Two of Wands มันให้อารมณ์เหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ย มันแบบว่าไงอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างกันไปไกลแสนไกลคนละโยชน์แล้ว เทพจะลอยโยชน์แล้ว แล้วเขาก็แบบ เพิ่งนึกได้เหรอคะ <laughs> เพิ่งนึกได้เหรอคะว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ เพิ่งจำได้เหรอคะว่าเคยมีคุณในชีวิต เขาถึงได้เพิ่งมาหาคุณตอนนี้ เขาอาจจะมาทักคุณว่า เป็นไงมั่งอ่ะ แล้วคุณก็แบบคิดในใจว่าก็ยังอยู่นะ ยังหายใจอยู่นะ อะไรแบบนั้นนะ คุณก็เลยแบบเป็นงงเป็นงงกับเขาจริงๆ อารมณ์เหมือนแบบว่าเพิ่งนึกออกเหรอคะ <laughs> เพิ่งนึกออกเหรอ ยังไงกัน โกโห นึกแกกลับโกกลับ อ้าวโห พอนึกอยู่ก็โผล่มางงเลย งงติ ทีนี้มาดูกันนะว่าเขาอะกลับมาทำไมนะคะ ดิฉันคือไพ่มัน พยายามก่อน พยายามจะสับอะเอาดิ มันใหญ่มากเลยดิฉันก็จะสับให้ได้ค่ะ อุ้ย Seven of Pentacles นะคะ พอดีเขารู้สึกว่าสิ่งที่เราเคยมีด้วยกันมาอะไรดีๆที่เราเคยทำด้วยกันมาน่ะ มันเพิ่งคิดได้อ่ะ มันเพิ่งนึกออกอ่ะ แบบ แล้วคุณก็อาจจะแบบว่า เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาวันนั้นเธอพูดว่าไงนะ วันนั้นเธอบอกว่าอยากจะไปมีชีวิตของเธอไม่ใช่หรอ อยากมีอิสระไม่ใช่หรอ แล้วยังไงอะ แล้ววันนี้ยังไง คือน้ำลายตัวเองเหรอ ก็พอดีแบบคือนึกออกไหมว่าไม่ใช่แบบนั้น ก็คือตอนนั้นแบบเรายังแบบคิดไม่ได้ไง เราเพิ่งมาคิด ได้ตอนนี้แล้วแบบอ๋อหาคำพูดคำจามาหว่านล้อมคุณ ซึ่งต้องบอกว่าคนที่เลือก รูปที่หนึ่งนะคะ มันให้อารมณ์เหมือนตัวคุณเองเนี่ยชัดเจนมากเลยนะ ว่าคุณแบบ ไม่เอาเขาอะ <laughs> ส่วนที่เขากลับมาก็เพราะว่าเขาเหมือนแบบ เพิ่งนึกออกจริงๆนั่นแหละ อารมณ์เหมือนแบบว่า คุณอาจจะแบบไม่เข้าใจ เนี่ยให้อารมณ์เหมือนแบบว่า กลับมาทำไม คุณถามเขาเหมือนคุณสงสัยมาว่าเขากลับมาทำไม มันจบไปตั้งนานแล้ว มันเริ่มไปตั้งนานแล้ว มัน ไอ้นี่ไปแล้ว แล้ววันนั้นเขาก็พูดแบบนั้นมาแล้ว แล้วเขาจะกลับมาทำไม ถามว่าที่เขากลับมาทำไมนะคะ ก็เพราะว่า เขารู้สึกว่า เขากลับมาอยู่กับตัวเอง เขาอาจจะแบบว่าโสดมากๆเลย แล้วเขากลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วเขาก็รู้สึกว่า เอ้ย ในชีวิตเขาจริงๆแล้วอะคนที่ดีกับเขาจริงๆ หรือคนที่ดีสำหรับเขาจริงๆเนี่ยมันคือคุณอะ เหมือนแบบนั่งสมาธิแล้วแบบภาพคุณปรากฏขึ้นมาในหัวแล้วแบบ เฮ้ยไม่เมื่อก่อนเราทำไม่ดีกับเขาขนาดนั้นเลยเหรอวะ คือแบบเขาดีกับเรามากเลยนะเว้ย แล้วเราก็ไปทำแบบแย่ๆกับเขาอะ ไปทำร้ายๆใส่เขาอะ เรากลับไปหาเขาดีกว่า แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากลับมาทำไมนะ แต่รู้สึกว่าในหัวเราอะในวันที่เราสงบที่สุดอะในวันที่เรานิ่งที่สุดอะ มันเป็นหน้าเธออะ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันยังมีเวลา เราก็อยากกลับมาคุยกับเธออีกครั้งหนึ่งไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องกลับมาคบกันหรอกแต่แค่อยากถามเธอว่าเธอสบายดีไหมประมาณเนี้ยในใจเขานะ ในใจเขาประมาณนี้เลยนะคะ ทีนี้มาดูไพ่คำแนะนำของคุณ1ใบพอ Let your friends help you ask for and accept support from others โอ้โห อารมณ์เหมือน ถ้าคุณรำคาญคุณก็ไล่เขาไปก็ได้ค่ะ <laughs> หรือไม่ก็บอกให้ใครแบบบอกเขาทางอ้อมๆว่ามาตรงไหนไปตรงนั้น โอเคไหมนะ ถ้าตัวเองยังงึกงึกงักงักยังไม่ชัดเจนอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องมา รำคาญ จะบอกตรงๆก็กลัวเสียน้ำใจให้เพื่อนช่วยบอกเขาก็ได้ดีไหมโอเคสำหรับคนที่เลือกรูปใบที่1นะคะก็วันนี้มาเล่นขำๆนะไม่ได้จริงจังมากนะใครที่ฟังแล้วชอบแล้วใช่ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของปาเต้ด้วยนะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกรูปที่2นะคะมาดูกันว่าเขากลับมาทำไม ต้องบอกก่อนนะคะว่าต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เคยรู้จักกันมาก่อนเคยคุยกันมาก่อนเคยดีลกันมาก่อนนะคะเคยเป็นอะไรกันสักอย่างมาก่อนนะคะแล้วอยู่ๆเขาจะกลับมาเนี่ยแล้วเราก็จะมาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรโอเคไหม ไพ่สำหรับนี้นะคะก็สับยากเหลือเกินนะคะโอ้โหสับแบบมันใหญ่มากเลยนะคะก็แบบพยายามจะเอามาใช้นะคะไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะสับไม่ค่อยได้ก็จะสับฝืนค่ะฝืนธรรมชาติของเขาอ่ะมาดูกันว่าเขากลับมาทำไม Page of Pentacles อุ๊ย มันให้อารมณ์เหมือนแบบว่าเขาอยากขอโอกาสนะคะ ไม่ว่าเขาจะเข้ามาด้วยรูปแบบไหนอ่ะเขาอยากได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งอยาก ได้รับโอกาสจากคุณน่ะอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง แบบลองดูกับเธออีกครั้งเป็นไงก็เป็นการอะไรแบบนั้นนะคะโอ้ แต่ว่า เขาเองก็กลัวนะ เขาเองก็กลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขาเพราะว่าการที่อยู่ๆเขาก็เข้ามาในชีวิตของคุณอ่ะมันแทบไม่มีเหตุผลเลยหรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณอาจจะเคยเลิกกับเขาไปด้วยแบบเหตุผลที่มันแบบรุนแรงแล้วมันก็แบบ ร้ายแรงมากในตอนนั้นอ่ะแล้วเขาเหมือนอยากกลับมาขอโอกาสใหม่กับคุณอ่ะ เนี่ยอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเราเคยจบกันไปแล้วก็จริงหรือว่าเราเคยจบกันแบบไม่ดีเราเคยจบกันแบบแย่ๆแต่ว่าณวันนี้เขาอยากมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งซึ่ง เขาก็รู้นะว่าตัวคุณเนี่ยยังไม่หมดรักเขายังรอเขาอยู่หรืออะไรแบบนั้นมันให้อารมณ์เหมือนเขาค่อนข้างมั่นใจมากเลยนะว่า คุณจะให้โอกาสเขาหรือว่าคุณจะ เปิดใจให้เขาอีกครั้งหนึ่งหรือว่ายอมรับคำขอโทษของเขาซึ่งตัวคุณเนี่ยต้องบอกนะคะคุณอาจจะมีคนใหม่แล้วหรือมีแฟนแล้วนะมันให้อารมณ์แบบว่าเหมือนคุณอะ ก็ยังรักเขาแหละแต่ว่าตัวคุณก็เหมือนแบบรับให้โอกาสเขาไม่ได้เพราะรู้สึกว่า มันมีบางอย่างที่มันไม่ได้จริงๆมันไม่เหมาะสมจริงๆมันไม่ถูกต้องจริงๆการที่เขากลับมาตอนเนี้ยมันไม่ใช่เวลาที่ใช่เลย มันแล้วเขามาคิดได้ตอนเนี้ยมันก็สายไปแล้วปะวะ เพราะว่าคุณมีคนอื่นแล้วเอ้ยมันทำไมตอนนี้ <laughs> บ้าจริงอะไรกัน คือฉัน ไม่สามารถ รับให้โอกาสคุณได้หรอก ขอโทษจริงๆมันเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ ขออภัย เพราะฉันคงไม่อาจ เลือกเธอ เข้าใจไหมแต่บ้ายีบ้าเอ้ย โอเค เขากลับมาทำไมก็คือเขากลับมาขอโอกาสนะคะเขาอาจจะพูดกับคุณตรงๆเลยนะคะว่าขอโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งหรืออะไรก็ตามแต่ตัวคุณเนี่ยโอ้ เดี๋ยวกันนะ โอ้ Eight of Swords Eight of Swords bottom of the deck เขา คุณน่าจะปฏิเสธเขาไปแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณมาดูกองไพ่กองนี้มันให้อารมณ์เหมือนคุณเนี่ยปฏิเสธเขาไปเรียบร้อยแล้ว ว่าคุณไม่สามารถเริ่มต้นใหม่กับเขาได้หรอกไปซะเถอะเพราะคุณมีคนของคุณอยู่แล้วมีความสุขดีอยู่แล้วถึงแม้ว่าคุณจะแบบ ยังรู้สึกรักเขาอยู่หรือว่ายังอะไรกับเขาอยู่แต่ว่ามันคุณมีคนใหม่ที่ดีกว่าไปแล้วหรืออะไรแบบนั้นคุณก็เลยแบบปฏิเสธเขาไปอ่ะ จนเขาก็คือน่าจะ อกหักยังเปราะไปแล้วก็คือคงจะไปนอนกระซิกกระซิกร้องไห้อยู่ใจจะขาดอยู่ ค่ายคำแนะนำของคุณคือ heart to heart conversation honesty discuss your feeling with each other ตอนนี้เหมือน เขาน่ะ เขาก็พยายามที่จะแบบสื่อจิตสื่อใจทำตัวน่าสงสารใส่คุณแบบไม่เห็นใจเขาหรอก็ตอนนั้นเขาแบบ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะคือตอนนี้เขาคิดได้แล้วว่าอยากมาขอเริ่มต้นใหม่แต่แบบ ไม่ทันแล้วไงคือมีแฟนใหม่แล้ว you know you understand okay okay bye goodbye สำหรับคนที่เลือกวันนี้ไม่จริงจังนะคะซีเรียสขำๆนะคะไม่ซีเรียสเนาะสำหรับคนที่เลือกรูปใบที่2ก็น่าจะครบถ้วนแล้วฟังแล้วชอบแล้วใช่ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของปาเต้ด้วยนะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกรูปที่3นะคะมาดูกันว่าเขากลับมาทำไมต้องแจ้งก่อนนะคะว่าต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เคยดีลกันเคยคุยกันเคยเป็นอะไรสักอย่างในชีวิตของกันและกันนะคะต้องรู้จักมาก่อนนะคะแล้วอยู่ๆเขากลับมาหรืออะไรแบบนั้นแล้วคุณก็ข้องใจไงว่ากลับมาทำมะเขืออะไรอะไรแบบนั้นนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกรูปที่3นะ ว่าเขากลับมาทำไม ไพ่อันนี้นะคะสับยากมากนะคะแต่พยายามนะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะท้าทายอำนาจมืดของคุณนะคะเขารู้สึกว่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เดินกลับเข้ามาอย่างแบบ ทำเนียนเลยนะเดินเนียนเดินเข้ามาเนียนๆเลยนะแหมทำมาเป็นแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ แหม อะไรเงี้ยคุณอาจจะร้องแบบแหมในใจแบบ ปะเต้จะลืมเธอลืมไปแล้วเหรอ ลืมไปแล้วเหรอ ว่าเคยทำอะไรเอาไว้ เธอเคยทิ้งฉันเอาไว้อยู่ๆเธอก็หายไปไม่บอกไม่กล่าวสักคำพอเธอจะมาเธอจะมาทำเนียนเลยนะทำเนียนเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะอะไรแบบนั้น ทำได้ยังไงเนี่ยฮะ หายไปแบบโอ้โหนึกว่า ไม่มีลมหายใจไปละ แต่ยังอยู่ล่ะยังอยู่เสร็จแล้วกลับมาหาคุณ กลับมาหาคุณเพราะอะไรไหนมาดูกันมาหาคุณทำไม อุ้ยก็พอดีว่าแบบ เรารู้สึกว่าที่เราห่างกันไปสักพักหนึ่งอ่ะมันก็ทำให้เราได้รู้ใจตัวเองอ่ะว่าแบบจริงๆแล้วเราก็แบบ ชอบเธอเหมือนกันอะ <laughs> คือเราก็รู้สึกว่า ในใจเราลึกๆอะมันเราไม่เคยรู้สึกดีกับใครแบบที่เธอทำกับเราเลยอะมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยได้รับสิ่งนี้จากคนอื่นเลยแล้วมันได้มาจากเธออะ แบบนั้นอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาที่เราอยู่กับเธอเรามีความสุขอะเรา happy อะเราคุยกับเธอแล้วเราแบบมีความสุขมากๆเลยมีความสุขยิ่งกว่าเราอยู่กับตัวเองอีกเราก็เลยแบบ อยากมาบอกกับเธอว่า เราอยากคบกับเธอนะ สำหรับคนที่เลือก กล่องไพ่เอ้ยไม่ใช่รูปที่3นะคะก็ให้เราเหมือนแบบ เขาอยากจะเอากุญแจมาไขหัวใจของคุณ เนี่ยอยากเริ่มต้นใหม่กับคนนี้อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอยากแบบเอาความรักความอบอุ่นใจที่มีในหัวใจของเขามาให้คุณคนเดียว เข้าใจไหม ก็เลยต้องทำเนียนเข้ามาด้วยความใจสู้ด้วยความแบบใจดีสู้เสือเขาก็แบบยังไงดีอะเขาก็กลัวคุณไม่รับรักเขาเขาก็กลัวคุณปฏิเสธเขาเขาก็รู้แหละว่าที่ผ่านมาเขาก็ทำเป็นแบบขำๆกับคุณทำเป็นตลกกับคุณทำเป็นแบบ ไม่ชัดเจนไม่จริงจังไม่จริงใจหรือไม่อะไรกับคุณทำมาแบบเล่นๆหยอกๆพอทีนี้แล้วก็จะมาเคาะกะลาให้เราดีใจหรืออะไรคุณไม่เชื่อใจเขาค่ะ <laughs> แต่ถามว่าเขากลับมาทำไมจริงๆนะเขาแบบไปอยู่คนเดียวช่วงเวลาที่ห่างกันของคุณกับเขาอะมันทำให้เขารู้ใจตัวเองจริงๆเขาอยากกลับมาเริ่มสานความสัมพันธ์กับคุณนะแต่เขามาในวันที่คุณเองอะก็เหมือนแบบตัดใจไปแล้วไง คือคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณแบบ ไม่อยากได้เขาแล้วไม่ต้องกลับมาไม่เอาแล้วอะไรแบบนั้นเหมือนเขาแบบ มาในวันที่สายไปสำหรับตัวเขาเองนะเพราะตัวคุณอยู่ในจุดที่คุณเลือกแล้วคุณเป็นผู้เลือกแล้วนะจุดเนี้ย คุณจะเลือกใครก็ได้แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากเลือกเขา แต่ตัวเขาเนี่ยถามว่าเขารู้สึกยังไงเขาอยากมาคบกับคุณเขาอยากมาชัดเจนกับคุณเขาอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณมันให้อารมณ์เหมือนแบบเขาไปทบทวนหัวใจของตัวเองแล้วเขาแน่ใจแล้วว่าคนที่เขาต้องการคือคุณอะแล้วไพ่คำแนะนำก็คือ unquestioned love นะคะ they not enough attraction or chemistry to keep this relationship going โอ้ ถ้าอยากบอกกับว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเขาอะดีไม่พอหรือเขาอะเคยทำไม่ดีกับคุณแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากให้โอกาสเขานะคะก็ไม่ต้องให้นะคะคุณเลือกได้นะคะเพราะณจุดนี้คุณเป็นผู้เลือกแล้วสำหรับคนที่เลือกรูปที่3นะ คือคุณเป็นผู้เลือกแล้วคุณไม่จำเป็นที่ต้องกลับไปรู้สึกแบบเดิมที่เคยถูกทิ้งเคยไม่ได้รับการ support หรือรู้สึกว่าเขาไม่รับความรักจากคุณไปแล้วพอวันนี้เขากลับมาเห็นค่าของคุณแล้วคุณรู้สึกว่ามันคุณไม่ได้ต้องการหรืออะไรก็ตามแต่คุณเลือกได้ตามหัวใจของตัวเองเลยค่ะไม่จำเป็นต้องฝืนเพื่อเขานะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปรู้สึกผิดอะไรกับเขาด้วยเพราะเขาเป็นคนทิ้งคุณไปก่อนเนาะอะไรแบบนั้นสำหรับคนที่เลือกกองไพ่รูปที่3ก็น่าจะครบถ้วนแล้วฟังแล้วชอบแล้วใช่ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของปาเต้ด้วยนะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกรูปที่4นะคะ มาดูกันว่าเขากลับมาทำไม ต้องบอกว่าหัวข้อนี้นะคะ เหมาะกับคนที่คุณเคยคุย เคยดิว เคยรู้จัก หรือเคยเป็นอะไรสักอย่างในชีวิตของกันและกันมาก่อนแล้วนะ ประมาณนั้น แล้วเราจะมาดูกันว่าเขาเนี่ยกลับมาทำอะไรนะคะ ไพ่มันก็จะสับยากหน่อยนะคะ เพราะว่าสำรับมันหนามาก แต่ก็พยายามจะเอามาใช้เนาะ เพราะซื้อมาแล้วก็เสียดาย ถ้าจะไม่ใช้ มันก็มาเล่นกันขำๆ ไม่ซีเรียสนะคะ ว่าดูเขาว่าเขากลับมาทำไม กลับมา เพราะว่า รู้สึกว่า คิดถึงจนแทบจะขัดใจ รู้สึกเหมือนอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ที่เขาแบบ ลองไปมีชีวิตของตัวเองแล้วเขารู้แล้วว่าเขาแบบ ไม่อยากเสียคุณไปแล้ว อยากจริงจังกับคุณแล้ว อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้ว อยากกลับมาแก้ตัวขอโอกาสกับคุณ อยากกลับมา คุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากเข้ามาในความสัมพันธ์ นี้อีกครั้งหนึ่ง อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาปรับความเข้าใจกัน อะไรที่เคยไม่เข้าใจในครั้งก่อน อะไรที่เราเคยแบบทะเลาะเบาะแว้งกัน เขาอยากทำความเข้าใจใหม่กับคุณ อยากให้เรามาคุยกันใหม่ ให้มันเคลียร์ ให้มันชัด ว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นเพราะเขาเอง มันเป็นเพราะเขาเอาแต่ใจ มันเป็นเพราะเขาแบบไม่เอาไหนเอง เขาอยากแบบกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาจริงๆมันไม่มีใครดีเท่าคุณเลย หรือว่าไม่มีใครรักเขาแบบคุณเลย ไม่ว่าเขาจะไปพยายามพบเจอผู้คนใหม่ๆแค่ไหนก็ตาม เขาก็ไม่เคยรู้สึก ได้รับความรักเท่ากับตอนที่อยู่กับคุณเลย และ เขาต้องขอสารภาพว่า พอเขาเห็นชีวิตของคุณดี เห็นชีวิตของคุณมีใครมาลายล้อมตัวคุณมากมายเนี่ย เขาอดหึงไม่ได้อะ อดแบบหวงไม่ได้อะ ไม่อยากให้คุณไปเป็นของคนอื่น อยากให้คุณเป็นของเขาคนเดียว แม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะทำไม่ดีกับคุณ หรือ ให้ความรักกับคุณได้ไม่มากเท่ากับที่คุณให้กับเขา แต่เขารู้สึกว่า เขาไม่อยากเสียคุณไปอะ เขาหวงอะ เขาไม่อยากคุณเป็นของคนอื่นอะ นึกออกปะ คนดีแบบคุณอะ คนเป็นของเขาคนเดียว โถ แต่ตัวอารมณ์เหมือนตัวคุณนะคะ คือแบบ โอ้ปวดหัว ปวดอีเฮด ฉันปวดอีเฮด และตั้งนาน ไม่รับรักว่ะ ตั้งนานไม่รักว่ะ มาทักอะไรตอนนี้ ตอนที่เสียฉันไป ทั้งที่ฉันทุ่มเทหมดใจ แต่เธอกลับทิ้งมัน นึกออกไหม ไอตอนที่เรารักเขาจะเป็นจะตายนะ เขาก็ไม่เคยสนใจ พอเราจะไปมีคนอื่น มาห่วงอะไรตอนนี้ ตอนที่ฉันเลือกได้เนี่ย ฉันมีสิทธิ์เลือกแล้วนะจังหวะเนี่ย แล้วคนมันยังทำใจไม่ได้นึกออกปะ นึกออกไหม คือคนที่มันมีอิทธิพลกับหัวใจอ่ะ เมื่อไหร่มันก็เป็น อย่ามาทำให้ปวดหัวได้ไหมออกไป ขอร้อง <laughs> ถามว่าเขากลับมาทำไมแล้วก็ให้อารมณ์เหมือนว่าห่วงค่ะ อยากได้คืนค่ะ ไม่อยากให้คุณเป็นของคนอื่นค่ะ ไม่อยากเห็นคุณแบบ มีความสุขกับคนอื่นนะคะ ควรจะตกมาเป็นของเล่นของเขาต่อ หรือว่าเป็นของตายของเขาต่อ หรือว่ามาเป็นอะไรก็ได้ในชีวิตของเขาแบบมาตามมาง้อเขามาตื้อเขามาขอความรักจากเขาต่อ อย่าไปจากเขา เพราะเขาไม่อยากการสูญเสียการ control คุณ เขาอยากเป็นคนควบคุมคุณ เป็นเจ้าของชีวิตคุณ เขาก็เลยต้องเข้ามาบอกคุณว่าอย่าลืมนะว่าฉันเป็นเจ้าของเธอ แต่คุณคือแบบปวดหัวมาก ปวดหัวจริงๆ เลิกก่อน เลิกมาทำให้สับสนก่อน ขอร้อง ถามว่าเขาเข้ามาทำไมมันให้อารมณ์เหมือนแบบว่า อ้าว เขามาทำให้คุณสับสนไปเรื่อยๆค่ะ คุณจะได้เป็นของเขาไปตลอดนะคะ เป็นของเล่นชิ้นหนึ่ง ชิ้นโปรดในชีวิตของเขา อะไรแบบนั้นนะคะ เล่นๆขำๆนะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะ ฟังแล้วชอบแล้วใช่ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของปาเต้ด้วยนะ